ตัว Reesink ของ Biologique บอกเลยว่า 1 ประทับใจนะคะรู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น ปรับความชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสค่ะ
คุณปรางครับ คุณปรางเคยทำ VR มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ ครั้งนี้ที่เชียงใหม่ที่คลินิกหมอหญิงเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้อากาศที่เชียงใหม่ค่อนข้างเย็นนะคะ พอมาถึงก็แบบผิวแห้ง แล้วก็เลยอยากจะมาลองทำทรีทเมนต์ VR แล้วก็อยากจะลองผลิตภัณฑ์ของ VR ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยตัวปรางรู้จักผลิตภัณฑ์นี้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็มีความวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีความน่าสนใจในการที่จะต้องใช้ตัวนี้ผสมกับตัวนี้ หรือลดทอนตัวนี้ในบางระยะแล้วเพิ่มตัวนี้ รู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้าง scientific นะคะ มีเรื่องของวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นความพอใจของบุคคลด้วยว่าผิวเราช่วงไหนตอนไหนช่วงชีวิตไหนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็อีก 3 เดือนเนี่ยผิวเราก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้นะคะก็นวดนะคะตัว Reesink ของ Biologique นะคะเสร็จแล้วนะคะ บอกเลยว่า 1 ประทับใจนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ลิฟต์กรอบหน้า เพราะว่าวิธีการที่เขากดแล้วก็ drain ตัวน้ำเหลืองนะคะ ก็อีกอันนึงที่ประทับใจมากๆก็คือการที่มาสนะคะรูขุมขนนะคะ ตรงนี้แล้วก็ มาสทั่วหน้านะคะ เพื่อปรับความชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสค่ะ อาทิตย์หนึ่งจริงๆแล้วถ้าทำได้สักอาทิตย์ละครั้งเนี่ยมีวินัยเนี่ยเชื่อว่าผิวทุกๆคนจะดีขึ้นค่ะ